งานกาล่าดินเนอร์ฉลองเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยบริษัท ไชนามีเดียกรุ๊ป เป็นบริษัทสื่อของรัฐบาลจีน เขาถ่ายทอดสดและปรากฏว่ายอดของคนดูทางโทรศัพท์มือถือทำสถิติค่ะมากกว่า 400 ล้านคน ส่วนคลิปวิดีโอต่างๆที่บันทึกงานเฉลิมฉลองครั้งนี้ยอดชมรวมแล้วกว่า 10,000 ล้านวิวค่ะ สำนักข่าว CCTV Plus นะคะรายงานว่างานกาล่าดินเนอร์ฉลองเทศกาลตรุษจีนที่เริ่มถ่ายทอดผ่านช่องทางต่างๆเมื่อคืนวันศุกร์จนกระทั่งถึงช่วงเวลาตี 2ของคืนวันเสาร์ตามเวลาของกรุงปักกิ่งมียอดผู้ชมผ่านโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารแบบพกพา 423 ล้านคนค่ะเพิ่มขึ้นมา 48% จากปีที่แล้วสูงสุดเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ขณะที่เมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันเสาร์นะคะพบว่ามีผู้ชมผ่านการ live stream ผ่านสื่อใหม่ตามแพลตฟอร์มต่างๆถึง 795 ล้านคน นอกจากนี้นะคะคลิปต่างๆจากงานกาลาดินเนอร์ที่ฉลองตรุษจีนก็มียอดผู้ชมรวมๆกัน 14,000 กว่าล้านวิวเพิ่มขึ้นมา 29% จากปีที่แล้ว โดย 52% ของผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-44 ปีเลย ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าสามารถดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้นะคะแล้วก็มีโพสต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานเฉลิมฉลองครั้งนี้มากถึง 16,000 ล้านโพสต์สำหรับงานกาลาดินเนอร์ฉลองเทศกาลตรุษจีนหรือว่างานที่ชื่อว่าฉุนหว่านนะคะเริ่มถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์ตั้งแต่ปี 1983 ชุนหว่านเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญสำหรับงานตรุษจีนโดย Guinness World Records ประกาศให้งานนี้เป็นรายการโทรทัศน์ประจำปีที่คนดูมากที่สุดด้วยจำนวนกว่าพันล้านคนค่ะ